รอบรั้วปีศาจแดงรอบวันที่ผ่านมาเชื่อว่าบรรยากาศแห่งชัยชนะยังคงอบอวลท่วนทั่วหัวใจจากการที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดผ่านด่านไบรตันจากการดวลจุดโทษในศึก เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศจนส่งให้ปีศาจแดงภายใต้การทำงานของเอริกเทนฮากทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยเป็นรายการที่สองต่อจากคาราบาวคัพที่ไปได้ไกลถึงการเป็นแชมป์เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแน่นอนว่าณเวลานี้มันคงเป็นโมเมนต์ที่เหล่าเรดอาร์มี่ต่างก็กำลังภาคภูมิใจกับผลลัพธ์และพัฒนาการของทีมซึ่งแม้อาจจะยังไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากมีฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จเพราะยังเหลือโฟกัสสำคัญที่ยังเคลียร์ไม่จบนั่นคือการรักษาพื้นที่ top four เพื่อเป้าหมายในการชิงตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าแต่จากระยะทางที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้มันก็สามารถพูดได้จริงๆว่าทีมของเอริกเทนฮากมีพัฒนาการที่เติบโตขึ้นมากจริงๆทั้งจากเหล่าทีมงานสตาฟโค้ชที่ทำการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับผู้เล่นพร้อมทั้งเปิดป้อนความมั่นใจขึ้นสู่ทีมรวมไปถึงการเสริมผู้เล่นมากประสบการณ์และคลาสสูงเข้ามาสิ่งเหล่านี้ช่วยกันผลักดันให้ปีศาจแดงกำลังมีฤดูกาลที่น่าชื่นชมอย่างแท้จริงครับโดยเริ่มที่การถ่ายทอดและเติมความมั่นใจซึ่งหากทุกคนจำอารมณ์ก่อนเกมรอบรองชนะเลิศกับไบรตันจะเริ่มขึ้นได้เชื่อว่าคงมีแฟนๆปีศาจแดงอยู่ไม่น้อยที่เฝ้ารอดูการดวลกันระหว่างอารอนวันบิซาก้ากับคาโอรุมิโตมะเพราะนี่คือศึกระหว่างหนึ่งแข้งที่มีชื่อเสียงเรื่องการเล่นเกมรับโดยเฉพาะการดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับผู้เล่นริมเส้นที่ต้องใช้คำว่าโดดเด่นจนได้รับคำชื่นชมมากมายแม้จะยังไม่เสถียรเรื่องการเล่นเกมรุกแต่เรื่องเกมรับนี่คงสามารถใช้คำว่าใครก็ได้ถ้าเขามั่นใจส่วนอีกคนคือขีปนาวุธริมเส้นของไบรตันเป็นหนึ่งในคีย์แมนคนสำคัญของทีมนกนางนวลในฤดูกาลนี้ที่มีการฉีกแนวรับคู่แข่งมาแล้วแบบเกมแล้วเกมเล่าดังนั้นมันจึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่านี่คือศึกการดวลกันตัวต่อตัวที่น่าดูชมจริงๆครับโดยสิ่งที่เกิดขึ้นใน เก้าสิบ นาทีที่ทั้งคู่เจอกันเนื่องจากวันบิซาก้าถูกเปลี่ยนตัวออกไปก่อนปรากฏว่าไอ้แมงมุมเก็บมิโตมะใส่กระเป๋าแบบเรียบวุฒแม้จะมีจังหวะได้วูบวาบวาดเสียวอยู่บ้างแต่สถิติออกมาคือการที่มันเผยว่าคาโอรุมิโตมะเลี้ยงไม่ผ่านวันบิซาก้าเลยแม้แต่ครั้งเดียวจากการดวลกันหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งเรื่องนี้มันก็พาให้เหล่าสาวกเรดอาร์มี่ต่างก็ปลื้มอกปลื้มใจไปพร้อมกันเพราะตำแหน่งแบ็คขวาในเวลานี้ว่ากันตามตรงมันยังเป็นตำแหน่งที่หาความลงตัวไม่เจอเนื่องจากสองตัวเลือกอย่างดาโลกับวานบิซาก้านั้นต่างก็มีจุดแข็งจุดอ่อนกันอย่างชัดเจนโดยคนหนึ่งก็แข็งเรื่องเกมรับส่วนอีกคนก็วูบวาบหวือหวาในเรื่องเกมรุกทำให้ที่ผ่านมายูไนเต็ดมักต้องเจอสถานการณ์ต้องเลือกอยู่เสมอว่าจะใช้ใครดีหรือจะเก็บใครไว้กับทีมต่อดีระหว่างดิโอโกดาโลกับอารอนวานบิซาก้าแต่จากเกมที่พบกับไบรตันมันก็เหมือนมีสัญญาณส่งถึงแฟนบอลปีศาจแดงว่าใน part เกมรุกวานบิซาก้าอาจจะยังทำได้ไม่เสถียรก็จริงแต่มันก็มีรูปทรงที่พอจะพูดได้ว่าวานบิซาก้ากำลังค่อยๆเรียนรู้และพัฒนามันอยู่จริงๆในขณะที่เรื่องเกมรับคือใช้คำว่าอุ่นใจได้เลยส่วนดาโลเอาจริงๆช่วงหลังมานี้ดูเหมือนเจ้าตัวจะไปไม่สุดสักทางจะว่ารับได้ก็ไม่ใช่รุกดีก็ไม่เชิงมันดูครึ่งๆกลางๆแล้วแต่วันแล้วแต่เกมทำให้กระแสแฟนๆหลังจบเกมต่างก็อยากให้ปีศาจแดงรีบต่อสัญญาและเลือกเก็บวานบิซาก้าเอาไว้กับทีมต่อเพราะอย่างที่ทราบว่าสัญญาของอารอนวานบิซาก้านั้นเหลืออีกไม่นานแล้วและเจ้าตัวก็มีอดีตทีมเก่าอย่างคริสตัลพาเลซที่คอยมาตามเช็คอยู่เรื่อยๆต่อจากนี้แฟนผีก็คงได้แต่ลุ้นแหละครับว่าอนาคตจากนี้ไปของยูไนเต็ดและเทนฮากจะเลือกอย่างไร และในเกมที่พบกับไบรตันนั้นในส่วนของเกมรับเอาจริงๆนอกจากวานบิซาก้าที่ทำผลงานได้ดีแล้วอีกคนที่ได้รับคำชมไม่แพ้กันนั่นคือวิกตอร์ลินเดเลิฟกับการจับคู่เซนเตอร์กับลุคชอซึ่งก็ต้องยอมรับเลยครับว่าแม้นี่จะเป็นครั้งแรกที่พวกเขาทำหน้าที่ร่วมกันแต่การสื่อสารและความเข้าใจในหน้าที่ของกันและกันของทั้งลินเดเลิฟกับลุคชอสามารถทำมาได้อย่างไร้รอยต่อจนหลังจบเกมแม้แต่เอริกเทนฮากเองก็ยังเอ่ยปากชมคู่เซนเตอร์คู่นี้ว่ามีการสื่อสารที่ดีร่วมกับคาเซมิโร่ด้วยซึ่งในเคสของลินเดเลิฟเอาจริงๆก็จะคล้ายๆกับวานบิซาก้าตรงที่เมื่อมีโอกาสแล้วเจ้าตัวสามารถคว้ามันมาได้อย่างมั่นคงเขาไม่ปล่อยให้โอกาสที่ลอยมาอยู่ตรงหน้าแวบหายไปในอากาศด้วยการแสดงผลงานอย่างน่าชื่นชมตลอดหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีพร้อมทั้งก้าวออกมายิงจุดโทษเป็นคนที่เจ็ดซึ่งนั่นถือเป็นลูกตัดสินชัยชนะหลังคนที่เจ็ดของไบรตันอย่างซอลลี่มาร์ตยิงพลาดในช่วงการดวลแบบ sudden death และแน่นอนว่าจากฟอร์มการเล่นของลินเดเลิฟมันก็ยิ่งตอกย้ำให้แฟนๆปีศาจแดงคิดเห็นคล้ายกันว่าซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี้หากทีมต้องมีการปล่อยเซนเตอร์ backup ออกไปสักคนเชื่อว่าชื่อที่โผล่เข้ามาส่วนมากคงไม่ใช่ชื่อเขาอีกต่อไปแล้วและเมื่อว่าถึงการยิงจุดโทษตัดสินเอาจริงๆเมื่อคืนนี้มันก็ยังมีอีกจุดที่น่าสนใจอีกพอสมควรโดยเริ่มจากการยิงของแนวรุกของทีมอย่างเจดอนซานโชและมาคัสแรชฟอร์ดที่หากจำกันได้ในช่วงยูโร สองพันยี่สิบ ที่ข้ามมาเตะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งนัดชิงชนะเลิศปีนั้นทีมชาติอังกฤษเป็นฝ่ายแพ้ในการดวลจุดโทษให้กับทีมชาติอิตาลีโดยสองจากสามคนที่ยิงพลาดก็คือมาคัสแรชฟอร์ดกับเจดอนซานโชนี่แหละครับและหลังจบเกมนั้นทั้งคู่ก็เจอกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่มันเกินขอบเขตไปมากทำให้เรื่องของสภาพจิตใจและความมั่นคงในการเล่นฟุตบอลค่อยๆสั่นคลอนจนกระทั่งพวกเขาทั้งคู่ต้องมายิงจุดโทษด้วยกันอีกในเกมเมื่อคืนนี้ซึ่งทางแรชฟอร์ดกับซานโชต่างก็ยิงเข้าไปทำให้บรรดาเรดอาร์มี่ต่างก็มีความสุขและร่วมแสดงความยินดีกับการก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นไปได้แล้วถัดจากนั้นในช่วงดวลจุดโทษก่อนที่ซอลลี่มาจะพลาดคนที่ยิงก่อนหน้าเขาก็คือวาเวกฮอตซึ่งประเด็นที่มันน่าสนใจก็คือหลังจากที่เวกฮอตยิงเข้าในคนที่หกของปีศาจแดงเขาเดินไปหยิบลูกบอลแล้วเหมือนจะมีการพูดบางอย่างก่อนยื่นมันให้กับซอลลี่มาร์ซึ่งรับหน้าที่สังหารจุดโทษเป็นคนที่เจ็ดของไบรตันก่อนที่มาร์จะยิงลูกนั้นเหินข้ามคานไปอย่างน่าเหลือเชื่อแฟนๆปีศาจแดงจึงมีการแคปภาพลงกันว่อนโซเชียลในทำนองว่านอกจากโชคดวงแล้วบางทีเรื่องของมนต์ขลังหรือคาถานั่นก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นกันซึ่งอันนี้ก็เป็นโมเมนต์ของการหยอกเย้ากันไปนั่นแหละครับแต่ที่ไม่หยอกและเชื่อว่ามีผลไม่มากก็น้อยนั่นคือปฏิกิริยาของคาเซมิโร่ระหว่างที่ทีมกำลังดวลจุดโทษหากเพื่อนๆได้เล่นโซเชียลกับช่วงรอบวันที่ผ่านมาเชื่อว่าน่าจะได้เห็นภาพหรือคลิปที่คาเซมิโร่กระโดดโลดเต้นชี้มือชี้ไม้ไปมาซึ่งบางก็บอกว่าเขากำลังส่งสัญญาณบางอย่างให้กับ เด เค อาร์ บางก็บอกว่าคาเซมิโร่ไร้ความกดดันและกำลัง enjoy ไปกับบรรยากาศซึ่งไม่ว่าเหตุผลของการกระทำนั้นมันจะเป็นอะไรก็ตามแต่แต่เชื่อว่าปฏิกิริยาแบบนั้นของคาเซมิโร่มันช่วยคลายความกดดันให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ตั้งแถวรอเข้าไปยิงได้ไม่มากก็น้อยเลยแม้จะบอกว่าการยิงจุดโทษมันควรให้ทุกคนมีสมาธิกับการยิงแต่เรื่องของการคลายความกดดันก็เป็นสิ่งจำเป็นไม่แพ้กันและอีกอย่างเชื่อว่าไม่ใช่ว่าทางคาเซมิโร่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆในทีมต่างก็เกรงและกดดันเพราะในช่วงที่ต้องมีการจัดลำดับคนที่ หนึ่งถึงห้า เพื่อไปรับหน้าที่ยิงจุดโทษก่อนคาเซมิโร่ก็เป็นคนยกมือเสนอตัวยิงเป็นคนแรกซึ่งแน่นอนว่าคนที่หนึ่งที่เป็นคนเปิดงานถือว่ามีความสำคัญมากๆเพราะมันจะถือเป็นการกำหนดโมเมนตัมหลายๆอย่างได้เลยแล้วยิ่งปีศาจแดงได้ยิงที่หลังไบรตันที่มีโอกาสยิงขึ้นนำไปก่อนความกดดันตรงนั้นก็อาจเพิ่มเป็นสองเท่าได้เลยทันทีซึ่งก็ต้องยอมรับในหัวจิตหัวใจของลูกพี่คาเซมิโร่เป็นอย่างยิ่งที่เขากล้าจะเสนอตัวขึ้นมารับหน้าที่เป็นคนแรกเพื่อเป็นคนรับแรงกดดันที่สุดตรงนั้นไป และเชื่อว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ทีมของเอริกเทนฮากมีพัฒนาการที่เติบโตขึ้นมาจากฤดูกาลก่อนเพราะเรื่องของความเข้าใจสถานการณ์ความเยือกเย็นในการจัดการกับความกดดันสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องใช้ประสบการณ์ในสนามจากผู้เล่นที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชกโชนซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่คาเซมิโร่สามารถเติมเข้าไปในทีมได้แบบที่เทนฮากไม่จำเป็นต้องตะโกนจ้ำจี้จ้ำไชและเอาจริงๆเมื่อว่ามาถึงตรงนี้มันก็เหมือนจะมีแต่เรื่องราวดีๆหลังพลพรรคปีศาจแดงผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเจอกับแมนซิตี้แต่ความเป็นจริงแล้วนั้นยังมีอีกเรื่องที่น่ากังวลอยู่ไม่น้อยซึ่งถูกกลบจากบรรยากาศอันหอมหวานเมื่อคืนก่อนนั่นคือเรื่องของอาการบาดเจ็บบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่หากจำกันได้เจ้าตัวมีอาการกระโผลกกระเพกอยู่ตลอดทั้งเกมแต่กว่าจะถูกเปลี่ยนออกก็คือช่วงต่อเวลาพิเศษนั่นจึงทำให้หลายคนคิดว่าบรูโน่คงไม่เป็นอะไรมากแต่ในความเป็นจริงนั้นมีรายงานออกมาจากทางร็อบดอสันค่าย เอส พี เอ็น ว่าทีมสตาฟของฝั่งปีศาจแดงมีการพูดคุยกันอยู่ตลอดถึงการเปลี่ยนตัวบรูโน่ เฟอร์นันเดสออกจากสนามในช่วงทดเวลาบาดเจ็บและช่วงพักครึ่งแต่เป็นตัวบรูโน่ เฟอร์นันเดสเองที่แสดงออกถึงความกระหายที่จะคงอยู่ในสนามต่อไปจนกระทั่งมาถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงต่อเวลาพิเศษไปแล้วซึ่งหลังจบเกมรอบรองชนะเลิศบรูโน่ เฟอร์นันเดสจะเข้ารับการประเมินอาการกับทีมแพทย์ของสโมสรเพื่อดูและตัดสินใจกันอีกทีว่าเขามีความพร้อมที่จะลงฝึกซ้อมและลงเล่นกับสเปอร์ช่วงกลางสัปดาห์นี้หรือไม่เอาจริงๆนี่ถือเป็นข่าวที่ไม่ดีเอามากๆเลยครับเพราะหนึ่งใน key man คนสำคัญของเอริกเทนฮากฤดูกาลนี้ก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสนี่แหละครับพิสูจน์ได้จากจำนวนการลงสนามที่มีแค่โทษแบนเท่านั้นที่สามารถห้ามบรูโน่ เฟอร์นันเดสไม่ให้อยู่ในสนามได้ส่วนเรื่องราวตลาดนักเตะรอบวันที่ผ่านมาเริ่มที่เดวิดออนสตินจากค่ายเดียเลติกที่รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังจับตาดูและให้ความสนใจในสถานการณ์ความเป็นไปของเมสันเมาส์เนื่องจากจนถึงเวลานี้เมาส์ยังไม่มีการต่อสัญญากับทางเชลซีเพิ่มออกไปเลยหลังเหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นนั่นทำให้สื่อมีการคาดการณ์กันว่าเมสันเมาส์น่าจะต้องโบกมือลาทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังจบฤดูกาลนี้โดยนอกจากปีศาจแดงแล้วก็ยังมีอีกสามทีมที่กำลังให้ความสนใจในตัวเมาส์เช่นกันได้แก่อาร์เซนอลลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิกที่มีอดีตผู้จัดการทีมอย่างโทมัสทูเคิลทำงานอยู่ถัดมาคือเรื่องโจทย์หลักโจทย์ใหญ่ของปีศาจแดงนั่นคือภารกิจการหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งรอบวันที่ผ่านมาก็มีรายงานจากแมตต์ลอค่ายเทเลกราฟออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มปฏิบัติการเจรจาคว้าตัวแฮร์รี่เคนดาวยิงตัวเก่งจากลังไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วโดยเหตุผลสำคัญที่เร่งดำเนินการก็เนื่องจากว่าเพื่อเป็นการเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อเวลาให้กับความใจหินของแดเนียลเลวีที่สุดท้ายคุยกันไปกันมาบทสรุปอาจไปออกที่ไม่ขายทางทีมงานปีศาจแดงจะได้มีเวลาเพื่อไปโฟกัสที่เป้าหมายถัดไปซึ่งตามคาดการณ์ก็คือวิกเตอร์โอซิมเฮนโดยสถานการณ์ตอนนี้ของแฮร์รี่เคนเอาจริงๆหลังจบเกมสุดสัปดาห์ที่สเปอร์บุกไปโดนสาลิกาดงนิวคาสเซิลอัดย่อยยับถึงครึ่งโหลมันก็พาให้ผู้คนต่างเชื่อกันว่านี่คงเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเคนกับสเปอร์แล้วแหละหลังพยายามต่อสู้ร่วมกันมาจนถึงตอนนี้แต่ทิศทางบริหารทีมของแดเนียลเลวีก็ยังคำทางมุ่งสู่ความสำเร็จไม่เจอหลังสร้างความหวือหวาในการไปถึงนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกในยุคของโปเชติโนจากนั้นมาทีมก็มีโมเมนตัมขึ้นขึ้นลงลงมาเรื่อยๆจนคาดว่าที่สุดแล้วเคนน่าจะหาทางย้ายออกหลังจบฤดูกาลนี้และสถานีต่อไปตามที่สื่อรายงานก็เชื่อกันว่าแฮร์รี่เคนน่าจะอยากอยู่ในอังกฤษต่อไปเพราะต้องการทำลายสถิติดาวยิงสูงสุดของอลันเชียเลอร์แต่ปรารถนานี้ของเคนอาจไม่ง่ายถ้าหากทีมจากอังกฤษไม่ใช่สเปอร์เพราะขวางหนามสำคัญสุดอย่างเลวี่คืออะไรที่ยากเกินกว่าจะคาดเดาได้โดยตามรายงานคือเลวี่จะปล่อยเคนออกจากเกาะอังกฤษใน rate ราคา แปดสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไป แต่ถ้าหากเป็นทีมจากเกาะอังกฤษเข้ามาเจรจา ราคาค่าตัวของแฮร์รี่เคนก็จะไปว่ากันที่เริ่มต้น หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ขึ้นไป โดยที่ก็ไม่รู้ด้วยว่าสุดท้ายแล้วตัวเลขในใจของเลวี่คือเท่าไหร่ และจะปล่อยจริงหรือไม่อันนี้ก็ยังไม่ทราบได้ ซึ่งเรื่องนี้เอาจริงๆก็คงต้องตามดูกันต่อไปครับ เพราะแม้เลวี่จะเคี่ยวลากดินยังไง แต่ถ้าสุดท้ายไม่รีบขายตอนนี้ แล้วปล่อยให้แฮร์รี่เคนมีอายุเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ บวกกับตัวเลขสัญญาที่จะถอยหลังลดลงไปเรื่อยๆ หากถึงวันนั้นสเปอร์และเดนิเอลเลวี่อาจจะไม่ได้อะไรตอบแทนจากการย้ายทีมของแฮร์รี่เคนก็เป็นได้ สุดท้ายนี้แฟนๆปีศาจแดงก็รับชมรับฟังกันแบบพอรู้ก็พอครับ เนื่องจากข่าวลือการซื้อขายในช่วงนี้ ต่อให้จะเป็นสื่อระดับสูงเสียดฟ้าแค่ไหน แต่ถ้ามันยังไม่ใช่ช่วงตลาดเปิด และยังเป็นเพียงแค่การอัปเดตรายงานข่าว เราก็ยังไม่สามารถการันตีให้ได้ว่ามันจะจบลงแบบไหน เป็นเพียงแค่แนวทางของการเสริมทีมให้พอจะรู้ว่าสโมสรที่เราเชียร์น่าจะมีทิศทางไปที่ตรงไหน แต่ยังไม่มีการเลือกเส้นทางชัดเจนว่าต้องไปแบบนั้นแบบนี้ ทุกอย่างยังเป็นเพียงการคาดการณ์ตามสถานการณ์รายวันก็เท่านั้นแหละครับ